งานนี้มีเดือดแน่นอน เมื่อฟิลาเดลเฟียยูเนี่ยน พร้อมเต็มที่กับการดวลกับอินเตอร์ไมอามี่ในรอบรองชนะเลิศ ฟุตบอลลีกคัพ พร้อมเตือนเมสซี่ เมื่อนกหวีดดังขึ้นแล้ว อะไรก็หยุดฟิลาเดลเฟียไม่ได้ จิมเคอร์ตินนายใหญ่ของฟิลาเดลเฟียยูเนี่ยนกำลังตั้งตารอการแข่งขันกับอินเตอร์ไมอามี่ในรอบรองชนะเลิศของลีกคัพ โค้ชไม่ต้องการพลาดโอกาสในการประเมินความหมายของการแข่งขันนี้สำหรับทีมของเขา เมื่อพวกเขากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับลิโอเนลเมสซี่ผู้เป็นตำนานของฟุตบอลโลก เคอร์ตินรู้ดีว่าการมีเมสซี่อยู่ในสนามจะเป็นความท้าทายใหญ่ และเขาต้องการให้ทีมของเขาเตรียมตัวดีที่สุดเพื่อการเจอกับเมสซี่หรือทีมอย่างอินเตอร์ไมอามี่ การเจอกับเมสซี่และอินเตอร์ไมอามี่แน่นอนว่าจะเป็นการทดสอบสำหรับฟิลาเดลเฟีย แต่เคอร์ตินและทีมของเขาก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมเต็มที่และมองหาโอกาสในการชนะแม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและตำนานของฟุตบอลโลก ความหวังและความตื่นเต้นสูงสุดกำลังรอคอยในการแข่งขันนี้ และไม่มีใครรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่แน่นอนคือการที่มันจะเป็นการต่อสู้ที่น่าจับตามองและไม่ควรพลาด เราตั้งตารอการจัดสนามสำหรับนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกีฬาในสนามของเรา เคอร์ตินกล่าว มันเป็นการแข่งขันที่ดี เรากำลังพูดถึงนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลที่มาที่นี่ในรอบรองชนะเลิศ พร้อมด้วยถ้วยรางวัลปลายทาง ดังนั้นมันเป็นเกมที่ใหญ่ ผมรู้ว่าแฟนของเราจะมาเชียร์กันกับสนาม ทั้งนี้ทั้งคู่มีคิวเจอกันในวันอังคารที่ 15 สิงหาคม เวลา 7 โมงเช้า ตามเวลาประเทศไทย และเคอร์ตินคาดว่าสนามกีฬาจะเต็มไปด้วยผู้ชมที่ต้องการดูเมสซี่